พี่คิดว่าตอนนี้เขาใส่ไรบอลไหม
ตาย เห็นไฟฉายอย่างเงี้ยมันกลัวหมดแหละฆาตกรเว้นแต่จะมีคนใจแข็งจริงที่ยังไม่ได้อะ
ผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นแล้วตอนนี้ฆาตกร ไฟฉายกระบอกเดียวผมจะใส่ไรบอลเลย
ไม่ได้หรอก เปลืองสล็อต
กัน
ไม่ใช่เปลือง
ไม่ใช่สายออร่าไม่ใช่ฆาตกรสายออร่าไม่ใช่ออร่า
เปลืองสล็อตไม่ใช่บอล
เออ
บางคนมันฉายโหดจริงอะ
มันใส่ Lightborn มาแล้วก็แค่ไม่ต้องฉายมันแค่นั้นแหละ
อืม เอาเครื่องนี้ออกเลยเหรอ
ไม่เห็นอ๋อเห็น คานิกิคานิกิคานิกิอยู่ข้างหน้าเราพี่ดอม
ฮะไม่มีเสียงหัวใจวะ
ผมตาดำไงพี่ลืมแล้วเหรอ
อ๋อเนี่ย ไอ้ตาดำแต่มันมาหาพี่ดิ
เครื่องตรงนี้ไม่ปัก
นั่นแหละครับผู้โชคดี 83%มาก็โชคดีไปตานี้
เอ้ย พับเลยแค่นั้นแหละ และกูก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ไอ้ตัว
เรียบร้อย
คานิกิวิ่งบนฟ้า
หลงกูไปแล้ว <laughs> หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ หากูไม่เจอหรอก
ทำไมคุณทอมได้หยุดวันนี้อีกวันหนึ่งอ่ะ
ผมได้อยู่2 วันครับอาทิตย์นี้
อ๋อ
หายไปแล้ว
เมื่อวานผมโคตรเครียดเลย
มันหาผมไม่เจอเว้ยอยู่กลางนะอยู่กลางนะไปขวากลาง
แต่วันนี้ พอไปสัมภาษณ์มาแล้วก็สบายใจขึ้นเล็กน้อย
กระโดดไปขวากลางแล้ว
ขวากลาง
ขวาลึกอะ ขวาลึกอะ
ขวาลึกไปทางขวาลึกมาก
อ่ะเพื่อ
เฮ้ยโอ้โดนดึงความสนใจแล้วเรียบร้อยไปทางนู้นแล้ว
กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้
ไป พุ่งไปเครื่องเสร็จพุ่งไปเครื่องเสร็จแต่พุ่งติดกองไม้
เหี้ยอะไรของมัน
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกูเนี่ยฮัลโหล
มึงไม่สนใจคนมีตาดำหน่อยเหรอ
เลือดออกเลือดออกเลือดออก อยากแย่
เหมือนเดิมมันก็หากูไม่เจอเหมือนเดิมอ่ะกูหายตัวเว้ย
อยากแย่เพิ่งมี
ไอ้อีกแล้วมันหาผมไม่เจออีกแล้ว
เดี๋ยวมันกดออกเกมคุณทอมอย่าไปแกล้งมัน
มันหาผมไม่เจอจริงโอเคดูดิ
อ๋อโดดนะ โดดแล้วผ่านรอยเท้าโดดเงียบด้วย
ไปงงไอ้สัตว์มันไปไหนวะเมื่อกี้มันก็วิ่งอยู่แถวนี้
คานิกิยังบนบ้านฟ้าอยู่เลย
มันนึกว่าพี่เขามันฟ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
เกมหน่อยเกม กากเขาหน่อย
คานิกิเดินเดินเข้าไป ล่าง
เจอผมแทนนะเด็กคุณทอม
ล่าง
ไอ้กี่
โดนปนประสาทไอ้ตัวเนี้ย
แกะโทเทมเล่นเลยเนี่ยโชว์เกมให้เขาหน่อยให้เขาแบบได้มีโอกาสบ้าง เกมก็เร็วเกินเครื่องเดินไปตั้งสองอ้าวโดนซะแล้ว
คุณทอมมาบ้านฟ้าเล่นไปยังอ่ะ
เล่นแล้วครับ
แย่จัง ผมพาไปเล่นลึก
<laughs>
โดนอันนี้โดนอีกแล้ว
รู้
มันก็โดดฝั่งนั้นกูก็โดดฝั่งนี้แค่นั้นแหละ
โอ๊ยขัดตา
ผมว่ารู้ perk มาแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงมันยังไม่ได้ทำอะไรใครล้มเลยอะไรเลย นี่จะได้3เครื่องแล้วมันยังไม่ดู perk มาเลยเนี่ย
หายตัวหายตัว
ไอตัว
ยังคงตามพี่กีอยู่ตาดำผมยังทำงานอยู่
จริงๆแม่งมันเป็นเซตปราบนี่เลยเว้ยเซตปราบลินนะเว้ยแต่ ไอ้นี่แม่งดันซวย <laughs> มันเจอกูแทน
ไม่หรอกมันซวยตรงเจอคุณทอมเนี่ยแหละผมว่าเอ้า
เฮ้ย คุณเอาอะไรปะอะไรปะอะไรปะ
ไม่มีไฟฉายนะ อ๋อแย่จัง
เอ้า
คุณทอมผมก็โดดเสร็จแล้วแล้วผมก็โดนตีปิงโดนตี hitbox
อุ้ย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 
ขาวขาว
เสาขาวทอย
ไม่ใช่ไม่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ด้วยอะไรนะไอ
เพื่อนแท้
อะไรวะเพื่อนแท้เพื่อนแท้
โอ้ยเพื่อน
เจ้าขาวทอยเพื่อนแท้
เสาขาวทอยเพื่อนแท้ ดึงได้เลยคุณทอมมีแทงหลัง
มาแบวนก
เอาแต่มันเลือกที่จะกู ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ตะขอจักรจี้เอวครับ
โอเคครบ
ทัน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  เฮ้ยพี่ทอมมันกัดไม่เป็นเหรอพี่ทอมมันพยายามจะเอาโดดแรกมากัดผมอะ
มันโดนหลอกจนล้นหมดแล้ว
โอเคกัดไปละกัดไปละ หลอกไฟหลอกไฟ บนบ้านเล็กกันหน่อยบนบ้านเล็กกันหน่อย
แค่เนกิ ใช้ไอ้นี่ไม่คุ้มหรอก ใช้ไอ้ตัวนี้ไม่คุ้มไอ้เพื่อนแท้ ตัวแม่งต้องพึ่ง skill
ตัวมันเมื่อกี้มันตีผมได้แต่มันไม่ตีอ่ะมันเลือกที่จะกระโดดกัดซึ่งเป็นเรื่องโชคดีสำหรับผมไป
ตัวมันต้องพึ่ง skill แล้วถ้ามันไม่มี buff ก็ กาก
ผมพาไปเล่น
ไปเลย เฮ้ย
ผมพาไปขวาลึก
มาเหรอจ๊ะ
เลิกตาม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 
มาไปล่างลึกไปล่างลึก
แล้วพามันกระโดดมามันเห็นผมเข้าตู้เนี่ยคุณทอม
ผมไม่ได้พามากระโดดมันโดดมาเอง
ไม่ตอนที่มันมา จังหวะผมปิดตู้อะ
อ๋อ จังหวะไม่ดี
เออนอน
หลังไว
นอน โดนกัดแล้วติดตาบอด แล้วก็หลังจากปลดไอ้อะไรนะ ไอ้เลือดไอ้แผลลึกอ่ะจะติดเหนื่อย
ๆเอาไปอีกหนึ่งเครื่องอ่ะไป
อย่าเพิ่งดึงนะน้องผมตายนะ
เยอะแล้ว
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูมันอยู่
รอเพื่อนปั่นอีกเครื่องหนึ่ง
ผมรู้แล้วสองไอ้นอน ตอนนี้เราก็รู้แล้วสาม perk ยังเหลืออีก perk หนึ่งที่ยังไม่รู้
มันเดินวนแถวบ้านฟ้านะ
พี่บอล
รอมันพุ่งไปไกลก่อน
อีก perk หนึ่งไลท์บอล
เราต้องมาล่อตาล่อใจมันอะ
ไม่รู้ว่ามัน
ให้มันไปไล่อะ
เฮ้ย ไม่สนใจผมเลยอ่ะเฮ้ยสนแล้ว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 
นี่ไง ระเบิดสักทีนึง
สนแล้วสนแล้วสนแล้ว
โดดยังโดดยัง
โดดมาแล้วโดดแล้วได้ผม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 
โอเคตามมาตามมาตามมาตรงนี้ไม่ได้อันตรายอันตรายไป
โอ้ยผมพอดี
เอาตรงนี้โอเค
ไปทาง LT ตรงนี้ก็ได้คุณทอมหลังเนินก็ได้เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
นั่งยาวๆเลย 3ที
ระวังนะครับเพื่อนแท้เพื่อนแท้กำลังจะโดนส่งต่อ เพื่อนแท้กำลังจะโดนส่งต่อไปใครก็ไม่รู้
ทำมาแขวนแถวๆนี้ว่ะคุณทอม
แย่จริงๆไปโอเคไปไป
โอ้เสาขาว
ทำรอให้ผมก็พอ
อ้าวกัดไม่โดนเหรอจ๊ะ แวบไปดึง
แต่เขาตีโดน
อ้าวเรียบร้อย
คุณทอม
หาไม่เจอ
หากูไม่เจอ มันหาผมไม่เจอ
โอเคขึ้น
มันหาผมไม่เจอมันหาผมไม่เจอมันหาผมไม่เจอ
ถ้าหาคุณทอมไม่เจอก็แย่ดิมันจะหาผมเจอแทนนะดิ
มันไม่ไล่มันไม่ไล่คุณทอมมันไม่ไล่คุณทอม มันวนอยู่แถวนั้นมันวนอยู่แถวนั้นมันเฝ้าเลย
มันบนแถวเสามันอยู่แถวเสามันอยู่แถวเสายังอยู่ตรงเสา
ในวันผมวิ่งไกล
อยู่ตรงเสา ขึ้น
เฝ้าอยู่
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ยังเดินหาพี่ทอมอยู่ ไอ้ยี่หายไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยก็ตายตัวเนี้ย
หาไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
งง เฮ้ยเดินไปเครื่องเดินไปเครื่องไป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 
ไม่ กลับมารอมันคิดว่าผมอยู่นะมันคิดว่าผมอยู่นั่น
ไม่เอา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 โอ้จะตกเฟสนะ
เฮ้ยเดินไปเครื่องเดินไปเครื่องเอาไม่ไม่ไม่หันกลับหันกลับ เฮ้ยจะเต็มแล้วเราจะเต็มแล้วเราเต็มแล้วเราเต็มแล้ว
เต็มไหมเต็มไหม
ไกลแล้วไกลแล้วนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไปใกล้ๆนิดนึงไปใกล้นิดนึงไปไปไป
เต็มเนี่ย
ไกลหน่อยไกลหน่อยนิดนิดนึงนิดนึงเออ
เฮ้ยเรียบร้อยอ้าวเฮ้ยดูได้ไง
ไอ
อ้าวเครื่องเสร็จพอดีเลยสัตว์
ไอบอกแล้วไอตัวเนี้ยมันโดนจนหลอนละ
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเปิดประตูล่างลึกให้
แตกข้างทุกอย่าง เปิดข้างข้างบ้านใหญ่ครับ
โอเค
เกลียด game นี้ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากปั่นเครื่อง
มันล้มแถวถ้าล้มมันล้มแถวประตูนบ
ดีแล้วเพื่อน
มีล่างลึกกับขวาลึกอะ
ตัวไหนอะมองไม่เห็นนะ
ล่างลึกกับขวาลึก
ประตูไหนก็ได้ได้หมด
กำลัง
ล้มตรงกลางอะ
ไปล่างลึกกำลังไปล่างลึก
เอ้า
โอเคโอเค
มาเปิดประตูนี่เหรอเพื่อน
ครับเลย เลยวิ่งเลยเหมือนกัน
แล้วพี่เปิดได้50 เปอร์เอง
ถึงแล้ว ถึงประตูแล้วถึงประตูแล้วถึงประตูแล้ว
แต่พี่เปิดได้50 เปอร์เองนบ
โอ้ยล้ม ไป แย่แล้ว เดี๋ยวข้าม
<laughs>
ขาย
เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะ
เอ้ยมันรู้มันรู้รอบนี้มันรู้ ไม่มีคนเราส่องไปขายไปใกล้หน่อยดีกว่า จะได้มาคายมันอุ้มหามา
<laughs> เอาดิตัดเอาดิ มึงจะลองกับกูก็ได้เหรอ
ไปคุณทอมไปคุณทอมไปก่อนคุณทอม รีเขาไว้รีเขาไว้
หนึ่งคนเปิดประตูอีกคนรอส่องไฟ
<laughs>
คุณทอมผมจะตาย
อ้าวชิบหายแล้วโอเคไปยาววิ่งยาววิ่งยาว นบเพื่อเป็นเหยื่อแล้วนะ
เออมา
โอเคไปขวาลึกเลย
ประตูผมเปิดใกล้เสร็จแล้วตรงนั้นอ่ะผมไปเนียนเปิดไว้ให้เอาผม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 
แย่แล้ว
น่า
มันกลับ
แย่แล้ว
จะเอาไม่สุดน่าจะเอาไม่สุด
มามันกลับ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 
กลับไปกลับไปกลับไป
กลับไปประตู
แล้วก็เปิดเสร็จทันแค่นั้นแหละ
เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยแกมาหาฉันตรงหลังบ้านเล็กได้ปะ
แป๊บนึง หลังบ้านเล็กนะ
เออหลังบ้านเล็ก ตรงใกล้ๆตรงเนินน่ะจะได้ฮิวกันก่อน
ไอ้นี่โดนปวดประสาทจัดอะ
อ๋อ
<laughs> ตัวเนี้ย
หยุด
เพื่อนแท้ไอ้เหี้ยแป๊บนึงมันเห็นออร่ากู เดี๋ยววิ่งยาวก่อนวิ่งยาวก่อนมานี่มานี่หากู
ไม่ไปครับคุณเกมไม่ไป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 
โอเคโอเคงั้นฮิวงั้นฮิวเลย
ไปครับไปครับไปครับเอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปเดินเดินเดิน
ไม่ไปไม่ไปอยู่นบ
ไม่
ลง
มันอยู่กับนบ
ไปไม่ไปไม่ไปเห็นออร่าอยู่แม่งเห็นออร่าอยู่
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไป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 
มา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 มันมา
แล้วไปแล้ว คุณปล่อยอ้อมมาดึงที
นบคานออกตรงประตูอ่ะเออกดดันมันให้มันต้องแขวนมา
นบคานไปเลยคานไปเลยเออคานไปเลยประตูพี่เปิดเสร็จแล้ว
นายเป็นประตูก็ได้นะเพื่อนเออเหี้ย
อยู่บนเนินมันอยู่บนเนิน
ไอ้สัตว์เอ้ยไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
ออกเลยก็ได้นะถ้าช่วยไม่ได้
วิ่งจะรอกูไปเร็วไปเร็ว
คุณทอมดิ้นได้ปะล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ต้องให้ทุกคน
ไปแล้ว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 
ต้องให้คนออกก่อน
เชี่ยเอ้ยแม่ง
คุณทอมเชื่อมือผมดิ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
Chaos
โอ้ ผมเชื่อมึงเกลอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ออก อย่างนี้ออกได้อยู่แล้ว
ไป let's go
นะคุณทอมบล็อกผมแค่นั้นแหละ
มันยังไม่มาเลย มาแล้วเหรอ
เรียบร้อยจัดได้
ไอ้นี่โดนปวนหนักจัดอะไอ้กระดิกิตัวเนี้ย
ปิดตาบอดแล้วก็หมดกำลัง
ไงล่ะ
อย่างที่คิด
คนน่าสงสารนะกระดิกิตัวเนี้ย
นึกว่าเฟี้ยวข้าวเหนียว5 บาท